นักยังสะดุ้งก็ได้ พอชีวิตยก
อืม
ขายยังไง
ปลาเข็ง
ปลา
ปลาสลิด
ปลา
โอ้ไข่น้อยตัวนี้โอ้ยว่ามันหยัง ไข่หยัง ไปใส่
ซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่องหยัง โย้ยไก่
เนี่ย
ไปตัว
พอมันแค่นี้สิกินไม่ก้อย
ก้อยก้อย
เอ๊ะว่าได้ซื้อกินผ้าไปว่าได้ซื้อก้อยกิน
ก้อยดิบมากินมาก้อยดิบ ซื้อก้อยดิบให้ร้าน
เบ็ด
พูนพูนไล่วุ ม่อนติดบอกคอใหญ่ว่ามึง พูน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 
เบิ่งป่าก่อน
เอาโลด โอ้ยมันใหญ่กว่าข่อยซื้อมาเหมือนเจ้าน่ะ นี่ล่ะถ้ามีเราพูดดึงยกอะไร
บ้า
นี่ที่เบียงนาเพราะใครอยู่เนี่ย
ซื้อมาเนี่ย
สายไหม กินได้บ่สายไหม
ตัวอันตัวปลาในสา
<laughs> ป่าในสานี่เราก็ได้กินรถ บ่ต้องหายาก
ปลาในสา
วันนี้มาบ้านครับพี่น้อง มาบ้านคือเก่าครับ แม่ยกป่าสู้กินครับผม
ปลาในสา
ยกป่าในสาสู้กิน หาหน่วยบ่ใหญ่หรอกครับพอได้กินอยู่
ปุ่นไปทาใกล้ ปลาหาน
โอ้ ตัวเก๊กสิปาก
เออ ยกบ่ได้
ตัวลง
ยกยกบ่ถนัดยกบ่ถนัด
ยายไผ่ลง แต่ยายลงโดดตุ่มลง
มันมืน
แม่นบ่บ่เลิกไปยังติ
ลงโดโต้แล้วมาว่ามันนั่นอยู่หั่น
<laughs>
โดโต้แล้วมาว่ามันนั่น เหยียบไม้อยู่หั่น นะ
บ่ตายบ่เข็ดดอก
บ่ตายบ่คิด
นักคือยัง นักคือยังสะดุ้งก็ได้ พอชีวิตยก
อืม
ขายยังไง
ปลาเข็ง
ปลา
ปลาสลิด
ปลาสลิดหน่อย
ได้ปลาคอยตัวเดียว
ค่อยเนี่ย ติดมือ ค่อยๆเล็กสิออก ติดเออ พักมือมือขึ้นมือมา ไปติดตัวหน่อย
อีโพลำนะ
ได้ก่อน นี่มีแต่ปลานิ่น
อีโพลำนะ มันก็ติดแล้วบัดนี้ปลาเข็ง
แต่ปลานิ่นหน่อย
บ่ลงมา รอดได้อยู่บ่
ตัวน้อย แล้วก็จะออก
ห่วยแม่นบ่
แล้วเพิ่นลงมาเด้อปลาคอสิออกปลาคอไป ขังที่นู่น
ใส่แนวขัง
พุ่นด่างเขียว
ทางเขียวใส่
พุ่น ด่างเขียวยังขังอยู่พุ่น มันมีขอนอยู่นี่มันเป็นผ้าขอนมันติดขอนอยู่ นั่นเจ้าก็กินเล็กบ่ได้หอยมันจะป่าไปหั่น
ไปไหมกินอ่ะซื้อไหม ไอ้ ยังก่อนสายไหม ของหวาน เดี๋ยวเดี๋ยว เอามันคือตายนี่ดิ
ฮะ
ปลา
ปลาเข็งตายยังเอือมาว่านี่ยังเอือมันมันตายมันป้าลูกกินลูกสารน่ะผู้น้ำ
ฟูลงเรียงอยู่นี่
ผู้น้ำ
มันมีเป็ดแหบเนาะฟังบ่ค่อย
เบ็ดแหบมันบอนเอ๊ะตายมัน มันตายตัว เขาไม่ใช่ปลานิ่นหรอกปลาขวด
อืม
ขวดปลานิ่นนี่ พวกเขากับเรื่องไก่ เรื่องไก่สะดุ้งมันขอนมันมีงะใหม่มันบ่แตก
ปลาในสาปะนะ ยกก็บ่ติด แต่ว่าปลาสลิดไหลายอยู่เด้ ปลาสลิดหลายตัวอยู่นี่ โคใหญ่ตัวนี้ โคใหญ่มาแต่สาลุ่มตัว
รถบ่หลายอยู่นี่ล่ะ เราก็ใหญ่ไปอยู่นี่ล่ะ
บ่
คนที่ตาลุง บ่อยู่ที่กลาง ที่ปลานิ่นมันมันปลานิ่นมันตัวบ่ใหญ่ตัว
อืม
ปลานิ่น กอดปลานิ่นหนึ่ง
อยู่ใต้เนาะ
ออกละ ขอขอของของของค้อน
นี่ ดีอยู่อยู่น่ะอยู่อยู่
ของค้อน
ดี
ตัวน้อย เอาอยู่บ่
เอาตัว
ฮะ แม่คือปล่อยไปตั้งหลายแล้ว
เอาปล่อยกับปล่อยก็บ่เอา ปล่อยกับปล่อยสิ ปล่อยมันใหญ่ก่อนก็ได้
ตัวน้อย ตัวน้อยคนก็เป็นแซ่บนะ
มีรุ่นใหญ่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่
ฮะ แม่นอยู่บ่ได้เอามาปล่อยอยู่บ่
ตายเลย
เออมัน
ซื้ออยู่ <laughs> ก็มีแล้วซื้ออยู่ร้านค้าเนาะ
ร้านค้าวัดบุกิม
ปลาคอใหญ่ เจ้ไปกินขนมไหม
ยังบ่หิว เอาวิเอาวิ
เขาไม่รู้ค่ะที่รักว่า
ฮะ เออ เดี๋ยวจะจัดการมาดอกมื้อน
บอกจะลงมา
เตะขังเลย
นั่นเด้ นั่นน่ะฟองในถุงน่ะ บอกว่า
บ่ได้ขัง
ฮะ
ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว ปลาสลิด
ร้อน
ปลาใหญ่คอ
ไม่ใช่คอ ไม่ใช่คอน้องเฟิร์ด
ไม่ลงเลยหรอก
บ่บ่บ่ยายก็จะขึ้นอยู่สิลงมายัง
เหยียบน้ำแล้วลงแล้ว
สิลงมายังคุณว่าออกแล้ว
เออ อยู่ในรางมันบ่
ออกแล้ว
โว้ย ดิตัวนี้ละว่าหั่นนะ
โอ้ แม่นบ่ ตัวน้อยๆนึง
โอ้ยทุกตีนเปียกแล้ว
<laughs> อยากลงมันกินเปียกแล้ว
มันอยากลง
อ่ะลงเลย โอ้ยไป
ลงดิล่ะ
ฮะ
อย่าโดดอย่าโดดมันสิถึงไหม
เบียดเบียดมีแตะใหม่เด้อลูกมีแตะใหม่เด้อนี่
ค่อยๆลงไป
จะลงมายัง
ลงไอ้หลีดิ
ไปเข็งเก็บมาอันใหญ่
อ่าไปลงไอ้หลีอ่ะ
ตายเบิด
โอ้ไข่หน่อยตัวนี้โอ้ยว่ามันหยัง
ฮะ
ไข่หยัง
ให้ยัง
บีบแตกแป๊บ
อ้าวมันลงไอ้หลี
ให้ง่ายบ่
อุ้ย
เอาบ่
เอาอยู่ สามสี่ตัว
ตัวนึงก็ต้อง เอาของขึ้นมาดูล่ะเอาของขึ้น
เอาใส่นี่ป่ะ
ฮะ เราใส่ถุงไปก็ได้
ปลาสลิดตกไม่ไม่ไม่
โอ้ตาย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  เอาบ่ปลาสีหันเอาบ่
ผมก็ไปมือนไปน้ำกันละ
โอ้ยปลาตายช่วย ปลาตาย
โอ้ยอยู่ข้างเหม็นแท้
หึ สิเอาสิเอาสิเอาบ่นี่สิเอาเมื่อบ้านบ่ฮึสิ
เออเอามาจากสามสี่ตัวพอละ
ฮะกองกองแช่น้ำ
เปียกครับ
ปลาสลิดไปเทใส่ของตัวเอาตัวปลาคอใส่
ยาย เปียกแล้ว
เอา
เรียกเราของไหม
เอาของขึ้นไปละ
ขึ้นแล้ว
เอาย้อนมายายย้อนของมายายก่อนยายสิยกยอกน้ำล่างอยู่
เอาถือไว้
อันมึงก็เลยบ่ฟังเนาะเสียผ้าแล้วมันแหลเดียนนี่หั่น
เอาปลาคอ
มันคาอยู่หั่นน่ะมันผูกคาอยู่หั่นแกะออกแกะออก
เออดึงรถเอาเออ
มาแม่มา
ตามที่จะบายใจ เฮ้ย สะดุ้งก่อน
บ่ไหวดอกบ่ไหวดอก
เฮ้ยเปียกลืมเปียก ต้องทางมัน ไม่ได้เล่นยัง ยังเล่นไม่ได้เล่น
มันเศร้าบ่ว่ากันเบิ่งอยู่
ปลาสลิดใส่นี่
เศร้าเบิ่งไงมีไงเบิ่งอยู่
อุ้ย
เอาแต่
ก้อยดิบไม่เดียวว่าไง ลูกตั้งไม่แห้งเนาะ
ให้เราดูแล้ว จะให้ดอกแม่
ต้องรถ ต้องรถแต่ผมมีก้อยกินน้องว่าไงงอน ที่นี่ขากินก้อยกิน
ตอนนี้
เปียก
ไปชลบุรีนำบ่นี่
เอา
บ่ไปจั่งใดไปเก็บเสื้อผ้าอะไรลอยวะ
โทรศัพท์มาโทรศัพท์มาลูก โทรศัพท์ให้พ่อจ่ายไง จ่ายเฉยๆ
อ่ะอ้าวห้าร้อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไปบอกไอ้เบียด
ซื้อของเด้อ
บอกไอ้เบียดดำน้องกลับก่อนเด้อใส่กระเป๋าลูก
ใช่ดี
ให้ดี
ครับ
ว่า ว่าบ้านมันต้องเพื่อน
หืม มันเล่นน้ำเขานี่มาอยู่น้ำเขานี่
ทิ้งเลยทิ้งเลยไม่ต้องกินแล้วใหม่
มาอยู่
มาอยู่บ่
มาอยู่บ่มาอยู่ผีเนาะ
หมู่หลายเด้อลูก
เออหมู่หลายใส่ดีๆมันสิเหีย
หมู่เดียวกันหลาย ไปไปบอกไอ้เบียด
ไอ้เบี้ยที่ใส่ว่ามันตายนานเราตัว
คุณพ่อ ลูกมันอยู่ช่วงนั้นเด้
เออ
คุณ งาน อ้วนพ่อ
เดือนสี่เดือนห้าดิ
อืมที่
นมมันก็ได้ลงเลย เป็นน้อยสิ
เขาให้หาชีวิตหรอ
อืม
เป็นระบบ ว่าหาที่ที่ฟ้ากับเกี่ยว โอ้มันเอาก็ไรหลายส่วนนี่ ว่าสี่สี่สิบเก้าเขาหาร้อยแล้วตัว
<laughs>
สี่สามสิบหกก็
อืม ไปเบิ่งกันเขาจะว่าสามสิบแปดว่าแต่ เป็นสามสิบแปดตัวสามสิบแปดเบิ่งกัน
จำนี่บอกยังไงหน่อยไปดิ
ท่านไหนไปเบิ่งสิไปเบิ่งกัน สิไปเบิ่งกัน
เนี่ยลูกมันช่วงนี้สวนมกโลกเลย
ไปเมื่อกันเถอะ
อืม
ครับ
แต่เงินไปมือสามคือบ่ปากจ้าหนูอยากลูกบ่อิ่มเนาะว่าซั่น เก้าบาท เรียนลูกบ่อิ่มซื้อผู้บ่าวกินพร้อม
เออจีบไปซะหน่อยละ
ผู้บ่าวก็บ่มีสิซื้อผู้บ่าวถีบหน้าก็ยังว่าลูกมักเขา
ไปบอก
ผู้บ่าวถีบหน้าเพิ่น
นี่ล่ะเห็นอันเห็นอันเห็นอีอันบักกันกล้วยจีนใช่ปะ เห็น ผู้บ่าวกล้วยจีนใช่
ลูกมักเขา
<laughs>
เออเนี่ยเออ
มาเขาก็ถีบหน้ากันซ้ำมัน
ลูกว่าเขา
ไปบอกไอ้เบ็ดน้องกลับกันเด้อ
เบ็ดเมื่อกันเด้อจ้ะ
มาเขาเนาะ
เดี๋ยว
บ่จังได
จ่ายยาก่อนเด้อ
บ่ได้ให้อยู่บอกว่าบอกอ้ายเมื่อกันเด้อ
จ่ายยาก่อน จ่ายใกล้ๆจ่ายยาจะปูจ่ายยากัน
ยาหลายหุ่นยาหลาย
ยาไหล
จ้า
จ่ายก่อน
ตัวจ้า
ไปลูกไปไปโลดไปบ่จ้าก็ไปโลด
จ่ายสวยๆ
ยา
ไปไป
เออร่วม
แหม
เมาร่วมหมด
ไปขึ้นรถ
ว่าว่าว่าเห็นเราเป็นได้ว่า
โอ้ยเสียดายกินไก่ได้บ่ดิ
เอา
ว่าว่าดิถอนใจบัวว่าเขา โอ้ยอันยังก็ไปจะขาด
เป็นตาย้าน ตอนแม่บัวไปทั้งหนาว่า
โอ้จัง
มองปีนี่แล้วมันออก
มันมีเปื่อยแล้วห้องเลี้ยง เดี๋ยวแต่มึงว่าได้กิน
พอดีละซอยมือเมื่อก็ปลาตายเบิด
ขาลุ่นมันสิตายก่อนดิ
บ่บ่น้ำบอกบ่
ออกแล้ว
มันก็ต้องเป็นจังซี่อะน้ำบอกอะ มันหนักแหม
หัวเด้อครับหัวเด้อ ไป
มีน้ำบ่
เบิ่งน้ำให้ลูกดู น้ำเปล่า
ขึ้นไป
โอ้ยเตะดอก จ่อยเอ้ย
อุ้ย
มันแก่ส่งกันเบิ่งเว้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มีบ่น้ำนะ
ลูกกินน้ำอย่างไรล่ะ
กินได้ซุน้ำ
เอาน้ำโค้กมาจาก
สิกินได้บ่ล่ะ
กินได้
กินเบิดบ่ล่ะ
กินเบิด
ถ้าบ่เบิดเฮ็ดจังได
ต้มน้
เออ โดดเลย
ำอุ้มเลย
คนคนกล้ามใหญ่ก็ต้องโดด
อุ้ย
ไป ขึ้นรถกัน
เอาไปน้ำยาบ่ ยายพาไปกินก้อยนี่ไง
ออกไปเที่ยง
อย่าเตี้ยไม่ไม่ไม่นั่น
เที่ยงเที่ยงเที่ยงล่ะมากินข้าวเที่ยงอยู่นี่ไป
เตี้ยก็ฮอดประมาณสองทุ่ม
เออ
สองสามทุ่มได้นอนนะ
เออ โอเค
เอาบ่ขึ้นแม่
โอ้ยอยากอายเงินเขาเลยไปนอนเอาเงินเลย
เอา